เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อ
ลดเทแถม กลับมาอีกครั้งกับตลาดนัดปุ๋ยยา ถูกชัวร์ยิ่งกว่าเดิม ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร พบกับสินค้าทางการเกษตร ปุ๋ย ยา เมล็ดพันธุ์ ระบบน้ำหยด และอุปกรณ์การเกษตรจากบริษัทเคมีเกษตรชั้นนำมากมาย พร้อมของแถมและของรางวัลอีกเพียบ พบกันที่ร้านสอเสริมสร้างเกษตรพันธุ์ ติดกับวัดท่ามะนาว ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด และวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ สอง วันเท่านั้น ลด เท แถม ถูกชัวร์อย่าลืม วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด และวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เท่านั้น ที่ร้านสอเสริมสร้างเกษตรพันธุ์ ติดกับวัดท่ามะนาว
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียง